สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับชื่อคลิปต้นฉบับก็คือ Hidden Key to Abundance That Highly Spiritual People Rarely Share with Anyone หรือชื่อคลิปภาษาไทยก็คือ กุญแจที่นำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ที่ผู้มีจิตวิญญาณระดับสูง แทบไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เราลองมาฟังเนื้อหากันดูดีกว่านะครับว่า ความอุดมสมบูรณ์ที่เขาพูดถึงนั้นคืออะไรกันแน่ มักมีคำกล่าวที่ว่า ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง ดูจะถือกุญแจลับที่นำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ และเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเอ่ยถึงมันเลย ถึงแม้จะมีความเชื่อทั่วๆไปในเรื่องที่ว่า ความมั่งคั่งและจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่อยู่ด้านปลายของสเปกตรัมที่ตรงข้ามกัน ทว่าก็มีบางคนที่มีพื้นฐานทางจิตวิญญาณมากที่สุด ที่ใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์อย่างลึกซึ้ง พวกเขาไม่ได้โอ้อวด หรือพร่ำสอนใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่การกระทำและการดำรงอยู่ของพวกเขา สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับความมั่งคั่ง อันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือกว่าการครอบครองวัตถุสิ่งของ และดำดิ่งไปสู่อาณาจักรที่ยากต่อคำอธิบาย ความจริงก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ที่พวกเขาประสบอยู่นั้น เป็นผลพลอยได้มาจากบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า แค่เพียงการสะสมทรัพยากรเท่านั้น ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ นั่นก็คือ มันเป็นสิ่งที่ผูกติดอยู่กับแค่เรื่องของวัตถุเพียงอย่างเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ดี ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง ผู้ที่มีความมั่งคั่งนั้น ไม่ใช่เพียงเพราะ พวกเขาวิ่งไล่ล่าหาเงินหรือความสำเร็จ แต่เป็นเพราะพวกเขามีกรอบความคิดเรื่องความลื่นไหล ความเอื้ออาทร และความไว้วางใจในความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล แง่มุมที่โดดเด่นที่สุดในชีวิตก็คือ พวกเขาไม่ได้แสวงหาความมั่งคั่ง เพื่อผลประโยชน์จากเรื่องเหล่านี้ ที่จริงแล้ว พวกเขาหลายคนดูเหมือนจะไม่สนใจในเรื่องการครอบครองวัตถุสิ่งของเลยด้วยซ้ำ ความมั่งคั่งในแง่ที่เป็นสภาวะทางการเงิน สภาวะทางอารมณ์ หรือเรื่องทางจิตวิญญาณ ได้ลื่นไหลเป็นกระแส อันเป็นผลที่สืบเนื่องตามธรรมชาติ ที่มาจากความเข้าใจของความเป็นจริงพื้นฐาน ความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไล่ล่าหรือกักตุนเอาไว้ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณยินยอมและปลูกฝังผ่านทางความไว้วางใจ ความใจกว้าง และความสัมพันธ์ที่ไม่สั่นคลอน จากพลังอำนาจที่สูงกว่า ในพระคัมภีร์เองนั้นก็มีเรื่องเล่าที่เป็นอุปมาไปถึง กุญแจที่มองไม่เห็น อันนำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ไว้มากมาย มีเรื่องหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า มีหญิงม่ายอยู่ผู้หนึ่ง ผู้ถวายเหรียญทองแดงเล็กๆสองเหรียญให้แก่วัด ซึ่งเรื่องนี้เป็นแก่นแท้ของความอุดมสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณ เมื่อพระเยซูทรงสังเกตเห็นของถวายจากหญิงม่ายผู้นี้ พระองค์ได้ตรัสแก่เหล่าสาวกว่า เธอผู้นี้ได้เป็นผู้ถวายมากกว่าคนอื่นๆ แม้ว่าตัวเธอนั้นจะยากจน แต่เธอได้ให้สิ่งที่เธอมีทั้งหมด เพื่อแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจเป็นพิเศษในพระกรุณาของพระผู้เป็นเจ้า แม่ม่ายเองนั้น เช่นเดียวกับผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง มีความเข้าใจว่า ความมั่งคั่งของเธอไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เธอครอบครอง แต่เป็นสิ่งที่เธอเต็มใจที่จะปล่อยออกไป เธอได้หว่านสิ่งที่เธอมีอยู่เพียงเล็กน้อย โดยไว้วางใจในพลังที่สูงกว่าในการจัดเตรียมสิ่งต่างๆไว้ให้แด่เธอ การกระทำเพื่อการให้ การยอมจำนนอย่างสมบูรณ์นี้ ได้เผยให้เห็นกุญแจที่ซ่อนอยู่ อันนำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ด้วยความไว้วางใจในกระแสแห่งชีวิต เหล่าผู้คนทางจิตวิญญาณ ก็ได้ทำไปตามหลักการแบบเดียวกันทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัว พวกเขาเข้าใจว่าการให้นั้นไม่ใช่การกระทำที่จะวัดได้ว่า พวกเขาหลงเหลืออยู่เท่าไหร่ หลังจากที่ได้ให้ออกไป แต่เป็นการวัดได้ด้วยเจตจำนงและหัวใจที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านี้ การให้สำหรับพวกเขาแล้วไม่ใช่แค่เพียงการแลกเปลี่ยน แต่เป็นวิธีการในการเข้าร่วมกระแสตามธรรมชาติของจักรวาล เป็นการกระทำด้วยความรัก ความไว้วางใจและการยอมจำนน ซึ่งด้วยความไว้วางใจนี้เองที่จะเปิดประตูนำความอุดมสมบูรณ์ให้เข้ามาได้ ด้วยการให้นั้น พวกเขาได้ยืนยันความเชื่อของตนในธรรมชาติอันไม่มีที่สิ้นสุด และด้วยความเชื่อนี้เองที่ทำให้พวกเขาสามารถได้รับในแบบที่คนอื่นไม่อาจจินตนาการถึงได้ เคล็ดลับของความอุดมสมบูรณ์ของผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงนั้น อยู่ในความสามารถในการให้อย่างเป็นอิสระเสรี โดยที่ไม่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนใดๆ พวกเขาให้ไม่ใช่เพราะตัวเองมีอยู่อย่างมากมาย แต่เป็นเพราะพวกเขาเข้าใจกฎแห่งกระแสทางจิตวิญญาณ สิ่งนั้นก็คือ สิ่งที่ถูกยับยั้งไว้ย่อมเกิดการหยุดชะงัก ในขณะที่สิ่งที่ให้ไปก็จะเกิดการไหลและเวียนกลับคืนมาในปริมาณที่มากยิ่งขึ้น นี่คือความย้อนแย้งในเรื่องของการให้ ยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่เพราะคุณกำลังสั่งให้จักรวาลมอบให้คุณมากกว่าเดิม แต่เป็นเพราะคุณกำลังปรับตัวเองให้สอดคล้องกับจังหวะตามธรรมชาติของความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนทางจิตวิญญาณไม่ได้พยายามเอาชนะจักรวาลด้วยเล่ห์กล แต่พวกเขาเพียงแค่ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องไปกับกฎนี้เท่านั้น การให้เหล่านี้มิได้จำกัดอยู่เพียงแค่เรื่องของเงินหรือวัตถุสิ่งของเพียงเท่านั้น แต่มันยังขยายไปถึงเรื่องของการให้เวลา ให้พลังงาน และให้ความรักอีกด้วย การให้คือการไว้วางใจในความสามารถของชีวิต ในการจัดหาสิ่งต่างๆมาให้อย่างเหมาะสม ยิ่งพวกเขาได้ทำการให้ออกไปมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งเชื่อมโยงกับพลังงานต้นกำเนิดของความอุดมสมบูรณ์ได้มากขึ้นเท่านั้น นี่ไม่เกี่ยวกับการให้จากส่วนที่มากเกิน แต่เป็นการให้ที่มาจากความศรัทธา นี่คือสาเหตุที่พวกเขามีความมั่งคั่ง ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนกับสิ่งที่โลกได้นิยามความมั่งคั่งไว้แต่อย่างใด แต่เป็นไปในแบบที่มีความสำคัญอย่างแท้จริง พวกเขามั่งคั่งในประสบการณ์ของความสัมพันธ์ และการเติมเต็มในระดับที่ลึกซึ้ง ผู้ที่มีจิตวิญญาณระดับสูง ไม่กลัวการขาดแคลน เพราะไม่เห็นสิ่งที่เป็นภัยคุกคามอย่างแท้จริง สำหรับพวกเขา ความขาดแคลนคือเรื่องของทัศนคติ อันเป็นการแสดงออกถึงความกลัว และการไม่ไว้วางใจในพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงให้ โดยที่ไม่กลัวการสูญเสีย และการทำเช่นนั้นก็เป็นการสร้างพื้นที่ว่างให้มากยิ่งขึ้น กุญแจสำคัญที่นี่ก็คือ พวกเขาไม่ได้ให้เพื่อที่จะรับ แต่พวกเขาได้รับ เพราะได้ทำการให้ออกไป พวกเขาปฏิบัติจากพื้นที่แห่งความรัก และความรักก็คือรูปแบบของความอุดมสมบูรณ์ขั้นสูงสุด ความรักไหลเวียนอย่างเป็นอิสระ เช่นเดียวกับที่ชีวิตเป็น และผู้ที่มีกระแสนี้ได้ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ไว้อย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งตรงข้ามกับคนที่โลภจำนวนมาก ผู้ที่ปฏิบัติจากพื้นที่ของความหวาดกลัว ชุดความคิดของพวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกับความขาดแคลน และด้วยความขาดแคลนนี้เองที่ทำให้พวกเขาต้องมีการกักตุน สะสม และปกป้องสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง พวกเขาอาจมีการสะสมทรัพย์สิน แต่พวกเขาจะไม่มีวันมั่งคั่งได้อย่างแท้จริง เพราะได้ขาดความสามารถในการไว้วางใจ เพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะรักโดยที่ไม่มีเงื่อนไข ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนทรัพย์สินที่พวกเขามี แต่เป็นความสามารถในการให้อย่างเป็นอิสระ โดยรู้ว่าชีวิตจะส่งมอบสิ่งต่างๆให้อยู่เสมอ คนโลภบางคนอาจมีเงินเต็มบัญชีธนาคาร แต่พวกเขายังกลับรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสภาวะที่ยากจนอย่างต่อเนื่อง มันคือการตัดขาดจากต้นกำเนิดของความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง ในทางกลับกัน ผู้คนทางจิตวิญญาณมีความเข้าใจแนวคิดเรื่องของการหว่านและการเก็บเกี่ยว พวกเขารู้ว่าด้วยการส่งมอบส่วนหนึ่งของตัวเองให้แก่ผู้อื่น พวกเขาได้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ ซึ่งวันหนึ่ง มันจะบานสะพรั่งไปสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม นี่ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการกุศลหรือการบริจาค แต่มันเกี่ยวกับวิธีที่พวกเขาปรากฏตัวอยู่ในโลก พวกเขาได้มอบความสนใจ ความเมตตา พลังงานและความรัก ซึ่งด้วยการทำเช่นนั้น พวกเขาได้สร้างสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์อยู่รอบตัว ชีวิตของพวกเขาสะท้อนหลักความจริงที่ว่า สิ่งที่คุณใส่ไว้ในโลกก็จะย้อนกลับคืนมาหาคุณ บ่อยครั้งในแบบที่คุณไม่สามารถคาดการณ์ได้เลย บริษัทและบุคคลทั้งหลายผู้ที่เจริญรุ่งเรืองในโลกนี้ เพราะว่าพวกเขาล้วนปฏิบัติจากหลักการให้ในแบบเดียวกันนี้ พวกเขาได้ให้บริการลูกค้าและสังคม โดยไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการดึงผลกำไรให้มากมายที่สุด แต่ด้วยความตั้งใจที่จะเพิ่มมูลค่าและการตอบสนองตามสิ่งที่ผู้อื่นต้องการ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงได้ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณจดจ่อไปที่การให้ จักรวาลก็จะตอบสนองด้วยการให้กลับคืนมา ในทางตรงข้าม ผู้ที่จดจ่อเฉพาะสิ่งที่พวกเขาสามารถจะได้รับจากคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของธุรกิจหรือในชีวิตส่วนตัวที่มักจะพบว่าตัวเองนั้นขาดแคลนเอามากๆ ความลับที่ผู้มีจิตวิญญาณระดับสูงทุกคนรู้ดี มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณสามารถรับได้มากแค่ไหน แต่มันเกี่ยวข้องกับการที่คุณสามารถให้ได้มากเพียงใด หัวใจสำคัญของกุญแจที่ซ่อนอยู่อันนำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ นั่นคือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องของเจตนารมณ์ เมื่อเจตนารมณ์ของคุณคือการให้ คือการรับใช้ และคือความรัก คุณจะสอดคล้องไปกับกระแสของความอุดมสมบูรณ์ หากว่าเจตนารมณ์ของคุณเป็นเพียงการรับ การเอา และการสะสม คุณได้สร้างตัวปิดกั้นในกระแสที่ว่านี้ นี่คือความแตกต่างระหว่างการปฏิบัติที่มาจากความรัก และการปฏิบัติที่มาจากความกลัว ผู้คนทางจิตวิญญาณนั้นไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว พวกเขาได้ปฏิบัติจากความรักอยู่เสมอ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงดูเหมือนดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่ผู้ปฏิบัติจากความกลัวจะพบว่าตัวเองต้องต่อสู้ดิ้นรน เพื่อที่จะรักษาสิ่งที่พวกเขามีอยู่อย่างต่อเนื่อง ความย้อนแย้งของการให้อาจเป็นสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผู้มีจิตวิญญาณระดับสูงได้ใช้ชีวิตไปตามนั้น แม้ว่าจะไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้เลยก็ตาม พวกเขาไม่จำเป็นต้องออกไปตะโกนพูดถึงเรื่องนี้บนหลังคาบ้าน เพราะชีวิตของพวกเขาย่อมเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดอยู่แล้ว พวกเขาได้ทำการให้อย่างเป็นอิสระ และพวกเขาก็ได้รับผลตอบแทนกลับคืนมา มากกว่าที่จะสามารถจินตนาการได้เลย นี่คือกุญแจที่นำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง มันมีอยู่เพื่อทุกคนที่เต็มใจไว้วางใจในความรัก และการให้โดยที่ไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ความลับนั้นไม่ใช่อยู่ที่การไล่ล่าความมั่งคั่ง แต่ในการได้กลายเป็นคนที่สามารถดึงดูดมันโดยธรรมชาติ โดยใช้หลักการของความมีน้ำใจ ความไว้วางใจ และความรักนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ฝากกด subscribe เพื่อมาเป็นเพื่อนร่วมทางในการเดินทางเพื่อการตื่นรู้ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ